ใต้ท้องเรือจะกลมป้อม และตรงกลางลำเรือจะมีประทุนเลื่อนปิดเปิดได้ค่ะเรือกระแชงนะคะเรือกระแชงใช้สำหรับขนข้าวเปลือกเข้าโรงสีขนข้าวสารออกจากโรงสีเรือไปจำหน่ายทางเรือยนต์ลากจูงค่ะ
อดีตสวนผลไม้ของชาวกรุงและความรุ่งเรืองของคลังสินค้าริมฝั่งเจ้าพระยาจำลองมาให้สัมผัสในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเขตราชบูรณะ เรือกระแชงและกระบุงปากบานล้วนบอกถึงการค้าข้าวและลำเลียงสินค้าในอดีตจะแสดงเป็นความรู้ที่ปิ่นเพชรหลงพดุงและเพื่อนมัคคุเทศก์น้อยทำหน้าที่ถ่ายทอด การได้ฝึกหัดงานนำชมไม่เพียงส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นแต่ยังทำให้เด็กๆรับรู้ประวัติศาสตร์พื้นที่ที่เคยเป็นสวนหมากสำคัญมีหมากหน้าแดงเป็นผลผลิตขึ้นชื่อแม้ทุกวันนี้เหลือสวนหมากอยู่เพียงแห่งเดียวในเขตราชบูรณะแต่ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ใกล้ตัวที่รวบรวมสิ่งของแสดงวิถีในอดีตที่เด็กๆยังสัมผัสได้
ก็การแนะนำสิ่งต่างๆ แล้วก็ทำให้รู้ว่า ของสิ่งนี้มีค่าแค่ไหนค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างที่ครูสอน
เช่น หมากปัจจุบันนี้จะมีน้อยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ เรือกระแชงหายาก
อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับห้องพิพิธภัณฑ์อะไรค่ะก็คืออยากจะมาเข้าชมแล้วก็คอยบอกเกี่ยวกับภูมิปัญญาของคนสมัยฝั่งคนของเราอะค่ะคนในเขตราชบูรณะค่ะ
หนูว่ามันยากไหมการเป็นมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยยากไหม
ไม่ยากค่ะถ้าเราฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ยาก
สำหรับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในเขตราชบูรณะนั้นก็เกิดจากการเปลี่ยนห้องเรียนห้องหนึ่งค่ะให้กลายเป็นห้องจัดแสดงวิถีชีวิตประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะแสดงความเป็นย่านสวนคลองของฝั่งธนบุรีในอดีตค่ะ1วัน1ชิ้นนะคะหน้าเสาธงที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ของที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ค่ะอย่างเช่นเชือกมะนิลาแบบนี้นะคะก็จะใช้สำหรับผูกเรือกระแชงเรือเอี้ยมจุนในอดีตค่ะก็จะมีความเหนียวแข็งแรงคงทนค่ะ
ใช้ปี๊บเนี่ยค่ะเศรษฐีที่ดินบางประกอบนะคะเล่ากันมานะคะผู้บรรยายอีกอย่างหนึ่งของเขาคืออะไร
ของเก่าที่รวบรวมได้จากคนในท้องถิ่นหลายร้อยชิ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาบรรพบุรุษที่เด็กๆได้ทำความรู้จักไปพร้อมกับการสอนหลักการเป็นมัคคุเทศก์น้อยประจำพิพิธภัณฑ์ซึ่งคัดเลือกเด็กที่มีจิตอาสาจากทุกชั้นเรียนเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ ทักษะการสื่อสารสองภาษาทั้งไทยและอังกฤษรวมถึงฝึกความกล้าแสดงออกยิ่งช่วยเพิ่มประสบการณ์และหวังให้ความรู้ของท้องถิ่นซึมซับอยู่ในเยาวชน
มันจะได้นำความรู้เนี่ยไปใช้ตอนโตแล้วก็สามารถจะ อะไร ขยายความรู้เนี่ยไปให้กับชุมชนได้เพราะเขายังมีโอกาสอีกยาวไกลเด็กสามารถจะศึกษาสิ่งที่มันหายไปในอดีตย้อนกลับมาเพราะถ้ามีพิพิธภัณฑ์อยู่เพราะว่ามีสิ่งเก่าๆที่เราศึกษาอยู่
ในส่วนของการเรียนรู้นะคะว่าข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของอดีตเนี่ยแม้ทั้งสุภาพสตรีอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาผ้าเตี่ยวผ้าอนามัยโบราณเป็นยังไงเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะแพมเพิร์สโบราณเมื่อก่อนนะคะใครจะรู้บ้างว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ด้วยซ้ำไปนะคะว่า มาจากผ้าสิ้นของคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นเรามีเรื่องที่น่าเรียนรู้นะคะไม่รู้จบรู้สิ้นค่ะข้าวของซึ่งปัจจุบันนี้มันหาไม่มีแล้ว
เดิมท้องที่เขตราชบูรณะเป็นส่วนหนึ่งของกรุงธนบุรี สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในอดีตมีสวนหมากอยู่มากมาย แต่พื้นที่สวนเดิมก็ถูกปรับเปลี่ยนจากสภาพเมืองที่เติบโตขึ้น เกือบ10 ปีมานี้ชาวชุมชนจึงร่วมกันจัดแสดงภาพอดีตที่น่าสนใจ และวิถีอันโดดเด่น เพื่อการเรียนรู้ภายในโรงเรียนวัดประเสริฐสุทธาวาสเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกลางเมืองที่บันทึกประวัติศาสตร์พื้นที่ และเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน